เราถึงแล้วโรงแรม champadiamond ด้านในตอนแรกเขาจะเก็บเพิ่มค่าไปส่งที่โรงแรมคนละ50 บาทข้าวต้มหมูโทรมาจองไว้ครับ
200,000 กีบค่ะ
เป็น PCX แค่190 บาท เข้ามาในห้องก็ชักโครกที่ฉีดตูดเปียกๆอยู่บ้างเอามอไซค์กันเซ็นสัญญากันอยู่
ไปตรงนั้นตรงนู้น ว่านี่มีเนี่ยเขาไม่รักตรงนี้ ตรงนู้นสีขาวไอ้หน่อยสีขาวไอ้ขาวน่ะ
เราถึงแล้วโรงแรม champadiamond นี่ทางเข้า champadiamond ก็เราเข้าไปใน Google Map แล้วก็ทักมาหาเขาใน WhatsApp นะ เอาเบอร์ไป search WhatsApp น่าจะประมาณ400 กว่าบาท นี่ด้านใน รถที่พี่เขามาส่งก็ ตอนแรกเขาจะเก็บเพิ่มค่าไปส่งที่โรงแรมคนละ50 บาท เขาก็บอกว่าส่งตรงไหนก็ได้ที่200อ่ะ เขาก็เลย ใจดีนะ เขาก็เลยพาไปส่งที่โรงแรมเราก็ไม่คิดตังค์เพิ่ม ก็คนละ200มาถึงโรงแรมเลย
อืม
แล้วเข้าไปดูกัน นี่ทางเข้า มีนักท่องเที่ยว มีที่ซักผ้าด้วยนะ ฝั่งนี้เขาก็มีเป็นห้องอาหารนะ ข้าวอะไรสักอย่าง ข้าวต้มหมูเหรอ 40,000 กีบ เนี่ยเฝอ40,000 กีบ เนี่ยด้านนี้ก็จะเป็น เนี่ยห้องน้ำ แล้วก็ร้านอาหารของเขานะ แต่ตอนนี้ปิดอยู่ โทรมาจองไว้ค่ะ มันเป็น WhatsApp อ่ะ
อยู่กี่คืนคะ
คืนเดียวค่ะ
คืนเดียว
คืน200,000 กีบค่ะ
กีบ
มันก็อยู่ที่เธอเลย
ก็มีมอไซค์เช่า one day ถ้าเป็น PCX แค่190 บาท คลิก 490 สกูปปี้
อืม
420 บาท
อืม
ไปเข้าห้องกันเข้ามาในห้องก็ดูสะอาดอยู่นะ
อืม
อันนี้ก็คือเป็นเตียงเดี่ยว2เตียง เพราะว่าเตียงคู่เต็ม เอ้ยไม่ใช่เตียงอะไรวะ เตียงใหญ่อะ
เดียว
เออ เตียงใหญ่มันเต็ม
200 480 บาทต่อคืน
อันนี้ก็คือ300กีบ เอ้ย 300,000
เออ
300,000กีบ เท่ากับ483บาทต่อคืน ก็ ดูดีอยู่ ดูสะอาดเลย ใช้ได้ ลองดูห้องน้ำว่าเป็นยังไง ห้องน้ำนะ มีเครื่องทำน้ำอุ่น มีชักโครกที่ฉีดตูด มีแปรงสีฟัน สบู่ พื้นก็ยังมีเปียกๆอยู่บ้างขอบๆ แสดงว่า เขาเพิ่งออกไป แสดงว่ามีแขกมาอยู่ ในรีวิวบอกว่ามีมดนะ ตอนนี้ก็ยังไม่เห็นมด อ๋อ นี่ไงปลั๊กก็เหมือนของไทย
ที่
ปลั๊กเขาใช้เหมือนของปลั๊กไทย
ไทย อ่า
เราไม่ต้องใช้ตัวอะแดปเตอร์แปลง นี่อะไร อ๋อ นี่ตู้เสื้อผ้า มีประตูอยู่ตรงนี้ด้วย ตรงนี้เป็นระเบียงนะ
กลัวกลัว
นี่มีที่ล้างจาน ข้างๆก็จะเป็นบ้าน
มีซื้อ Wi-Fi นะ
โรงแรมก็จะมี3ชั้นนะ มีชั้นล่าง ชั้น2 ชั้น3 เราพักชั้น2 ก็คือตอนเราทักมาถามเขาอะ มันเหลือ2ห้องสุดท้ายแล้ว เป็นเตียงเดี่ยว2เตียง ก็เลยได้มา แสดงว่าโรงแรมดีอยู่นะ คนมา เยอะ นี่เรามาเดินมาเอามอไซค์กัน ตอนนี้เราก็เช่ามอเตอร์ไซค์นะ นี่เราให้พี่เขามาส่งด้านหลัง เอามอเตอร์ไซค์มาส่ง ก็เป็นเวฟ 100 เวฟ100ก็200บาท ต่อวันนะ แต่ว่าต้องคืน9โมง ถ้าคืนหลังเที่ยงก็จะคิดเป็นวันครึ่ง เป็น เท่าไหร่ 300 ถ้าเป็นคลิกก็จะแพงกว่า คลิกก็จะเอาวันละ300 ตอนนี้ก็กำลังเซ็นสัญญากันอยู่ ครับเพื่อนๆก็ประมาณนี้วิธีการเดินทางจากไทยจากช่องเม็กเนาะผ่านมายัง ลาว แล้วก็ นั่งรถมาที่ปากเซ จนมาถึงโรงแรม ก็ค่าใช้จ่ายประมาณนี้เดี๋ยว เราก็จะขึ้นไว้ให้แต่ละช่วงว่าเราจ่ายค่าเท่าไหร่อะไรไปบ้าง เราจะไปไหนกันเดี๋ยวติดตามกันในคลิปหน้า คลิปนี้แค่นี้ครับ บ๊ายบาย